กวางตุ้งน้อยสวัสดีทักทายทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ตุงจะพาทุกคนไปทำการฉีดยาให้กับแม่หมูที่เพิ่นคลอดลูกเสร็จเนาะค่ะเป็นการฉีดยาหลังคลอดให้กับแม่หมูเนาะค่ะนี่ก็คืออุปกรณ์ของเฮาเนาะค่ะเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยส่วนตัวยาจะเป็นซองตัวยาเด้อค่ะที่ตุงนำไปฉีดให้กับแม่หมูเนาะค่ะไปเบิ่งขั้นตอนและก็วิธีการฉีดยาให้กับแม่หมูของตุงกันเลยเนาะค่ะ
มาจ้ามาเบิ่งกันต่อเลยเนาะค่ะสำหรับขั้นตอนวิธีการฉีดยาให้กับแม่หมูหลังคลอดของเฮาเนาะค่ะส่วนตัวยาที่ตุงนำมาฉีดก็จะเป็นสองตัวยานะคะยาตัวแรกก็จะเป็นยาแก้อักเสบส่วนตัวที่สองก็จะเป็นยาแก้ลดอาการท้องอืดลำไส้อักเสบให้กับแม่หมูหลังคลอดเนาะค่ะส่วนตัวยาตัวแรกเป็นยาแก้อักเสบนะมันก็จำเป็นอยู่แล้วเนาะค่ะที่เฮาต้องมาฉีดให้กับแม่หมูที่เพิ่นคลอดลูกเสร็จเนาะถ้าแม่หมูเพิ่นคลอดลูกแต่ละแม่นี่เนาะค่ะเพิ่นก็คลอดลูกในจำนวนที่หลายอยู่แล้วแล้วก็บางตัวบางตัวเพิ่นก็คลอดลูกออกมาในขนาดตัวลูกของเพิ่นน่ะค่ะขนาดตัวที่ใหญ่เนาะค่ะกะ ผลที่กระทบที่ว่าที่จะเฮ็ดให้มดลูกอักเสบน่ะมันก็มีอยู่แล้วแล้วเราก็ต้องจำเป็นนะคะที่จะนำยาแก้อักเสบมาฉีดให้กับแม่หมูค่ะส่วนยาตัวที่สองนะคะยาลดอาการท้องอืดให้กับแม่หมูนี่เฮาก็จะฉีดป้องกันให้เพิ่นเลยเนาะค่ะถ้าแม่หมูมีอาการท้องอืดเพิ่นจะบ่อยากอาหารนะคะถ้าไม่อยากอาหารแม่หมูของเฮาก็จะมีอาการป่วยแล้วก็ผลกระทบที่ตามมาก็คือแม่หมูจะบ่มีน้ำนมที่จะไปเพียงพอที่จะไปเลี้ยงลูกหมูของเฮาได้นะคะเพราะว่าแม่หมูของเราไม่กินอาหารนะคะเฮาก็เลยต้องฉีดยาซองตัวนี้เพื่อป้องกันให้กับแม่หมูหลังคลอดของเฮาเนาะค่ะสำหรับฟาร์มของตุงนี่ก็จะฉีดให้กับแม่หมูหลังคลอดทุกโตเลยเนาะค่ะเวลาเฮาทำคลอดเสร็จประมาณ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วตัดหางตัดฟันไปแล้วเฮาก็จะเว้นช่วงถ้าแม่หมูเพิ่นคลอดลูกประมาณช่วงเช้านะคะตุงก็จะไปฉีดให้กับแม่หมูช่วงแลงค่ะเพราะว่าเฮาก็ต้องเว้นช่วงตัวยาให้เพิ่นได้ทำงานแน่เนาะค่ะเวลาเฮาเฮ็ดคลอดอยู่นะคะเฮาก็ต้องมีการฉีดยาเร่งคลอดหรือว่าฉีดยาบำรุงจังซี้เนาะค่ะถ้ากรณีแม่หมูเพิ่นคลอดลูกยากเนาะค่ะ เฮาก็ต้องเว้นตัวช่วงยาที่เฮาฉีดในขณะที่เพิ่นคลอดให้เพิ่นได้ทำงานก่อนเนาะค่ะก็จะเป็นสองตัวยานี้ก็จะไปฉีดตอนกลางคืนนะคะนี่แหละค่ะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการฉีดยาให้กับแม่หมูหลังคลอดที่อยู่ฟาร์มที่ตุงอยู่นี่เนาะค่ะ กะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะตุงกะฉีดให้ทั้งหมดสองแม่เด้อค่ะมื้อนี้เพราะว่าเพิ่นมีการคลอดลูกตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วเนาะค่ะเพิ่งมาฉีดมื้อนี้เนาะจังใดคลิปนี้ตุงก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย